เอ้ยแกจะตีฉันเลยเหรอ ยังไม่ทันทำอะไรแกเลย สวัสดีค่ะ ชิบะจังเองค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Wildcraft Wildcraft นะ ไม่ใช่ Minecraft <laughs> เป็นเกมเกี่ยวกับให้เราเป็นเจ้าหมาป่า ไม่ ในที่นี้จะเป็นหมาชิบะแหละ แล้วก็ออกล่าเหยื่อ <laughs> ชิบะจะเป็นหมาล่าเหยื่อแล้วทุกคน ไปลุยกันเลย ในเกมก็จะประมาณว่าเราเป็นหมาที่จะต้องเป็นจ่าฝูงรวบรวมไอ้เจอจิ้งจอก ทุกคนขอไปหาเล่นจิ้งจอกก่อน เฮ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดไม่โดน ลูกฝูงจัดไป เอามัน เอามัน เอื้อย่อเอื้อ เนี่ยอร่อยเลยทีเดียวเชียว <laughs> และคูณแหละทุกคน และคูณ เฮ้อตายซะ ตายซะ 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 เอื้อ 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 <laughs> ทำไมเหมือนเราเป็นตัวแท้งให้ฝูงเลย ดีแล้ว ชิบะเป็นหมากล้าหาญ กลับบ้านดีฝ่ากลับบ้าน ทุกคน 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 จากในทูทอเรียลค่ะ ที่เขาสอนมา ถ้าเกิดเรากดนอนไปแล้วก็เราจะต้องมีลูกแน่ๆเลย เพราะเราเป็นตัวผู้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็ตัวเมียยังไงเล่า <laughs> มาดูลูกหมากันเถอะ ท้องจริงด้วย เขาท้องแล้วล่ะทุกคน เราต้องดูแลเขาใช่ไหม ใช่ ไปกันเถอะ <laughs> เฮ้ย อะไร อะไรและคุณดูดีๆไม่ว่าดีจะหาเรื่องจะหาเรื่องจะหาเรื่อง จะหาเรื่อง โอ้จะตายจะตายจะตายโอ้หนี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  กัดไปแล้วคู่ให้คู่เรากัดก่อน เกือบตายเกือบตายเกือบตายทุกคน แย่แล้ว เกือบไปเกือบไป เอาอีกตัวนึง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตาย ทำไมแรคคูนแถวนี้มันเถื่อนจังเลย O W N บราวนี่ลูกชื่อบราว อ้าวลูกไม่ได้สีน้ำตาลเหรอ แย่แล้วลูกสีอะไรอ่ะ ไหนซูมหน่อยสิลูกสีอะไรคะ อ้าวลูกไม่ได้สีน้ำตาลค่ะทุกคนไม่ใช่ละลูกต้องไม่ได้ชื่อบราวแล้ว ลูกสีดำๆนะคะลูกชื่อคุโระละกัน คุโระ จ้า ไหนดูซิเป็นขับ ก็แก๊งหมานั่นแหละไปคุโระคุง ไป ออกล่าเหยื่อ <laughs> เดี๋ยวค่อย คุโระคุงแถวนี้เป็นตัวอะไรให้ล่าไหมนี่ค่ะเราสามารถกดดูเพื่อดูเหยื่อได้อู้เหยื่อเพิ่มเลย นี่ไงกระต่ายอีกตัวหนึ่งจัดไปจัดไปเอ อืออือ อือ อือ แฟนเรากัดแรงมากทุกคนแฟนเรากัดแรงมาก อือ คาบกลับไปให้ลูกไหมคาบกลับไปให้ลูก ได้ปะมันคาบกลับให้ลูกได้ไหมได้แหละได้ต้องได้ ได้ไหมได้ด้วยลูกกินได้ด้วย ฮ่าฮ่า กินให้อิ่มนะลูก โตไวๆเหยียบลูก คุโร่ เจ้าคุโร่ เจอแรคคูนอยู่คนเดียวค่ะ เจอแรคคูนอยู่คนเดียวค่ะ เอาค่ะเอา แล้วก็หนีมาก่อน ปล่อยให้คู่เรากัดไปค่ะเพราะเขาไม่สนใจอยู่แล้วเขาจะสนใจตีแต่เราก็ปล่อยคู่เรากัดไป โอเค easy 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 น่านา ตาย คาบไปให้ลูกด้วย กลับบ้าน เดี๋ยวลูกหิวแล้ว เอาไปให้ลูกกินก่อน เป็นไงลูกกินเร็ว กินเร็วลูก ดีมาก โตไวๆนะจ๊ะ ฮ่า <laughs> ไปกันต่อค่ะ วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสัตว์ที่มันแบบจับง่ายๆ หรือไม่ก็อยู่ตัวเดียวดีกว่าค่ะ กระรอกเนี่ยแหละ อยู่เป็นฝูงก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เอาเลย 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 ทำไมกระรอกอึดจังเลย กระรอกเลือด72เฮ้อ เอา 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 ตาย ตาย เอา เอื้อ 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 อื้อ เรียบร้อย กินก่อนนะ กระรอกตัวนี้ยังไม่ต้องคาบไปให้ลูกแล้วกัน เดี๋ยวจะคาบกลับดี ให้ลูกกินนะ ให้ลูกกินนะคะ จะได้โตไวๆดีกว่า นิดนึงก็ยังดี กินเร็วลูก ดีมาก โตไวๆนะจ๊ะ ไปล่าเพิ่มก่อนแป๊บนึง shiba เป็นหมาล่าเนื้อ อยู่ไหนแล้วอ่ะ ต้องวิ่งหาเหยื่อนะคะ นานจังนะ เฮ้ย กวาง กวางมันดุไหมอ่ะ มีตัวเดียวด้วยอ่ะ แต่ว่าเขาเวลเยอะกว่าเราอ่ะ เขาเลือดเยอะกว่าเราด้วยอ่ะ มันวิ่งเร็วปะกวางอ่ะ ให้แฟนเราตีจะไหวไหมอ่ะ ลองข่วนดู อือ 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 เอาเร็ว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  แฟนกัดเร็ว กัด กัด กัดให้ฉันหน่อยแฟน พอไหวอยู่ค่ะ แล้วก็วิ่งอ้อมไปเรื่อยๆค่ะ ให้แฟนกัดไป ไง วิถีคนฉลาด วิ่งอ้อมให้แฟนกัด ฮ่าฮ่า เนี่ยแหละเขาเรียกว่าทีม ฮ่าฮ่าฮ่า ตาย ตาย แกตาย ฮ่าฮ่า เก็บไปให้ลูกค่ะ รอแฟนกินเสร็จ โอเค แฟนกินเสร็จแล้ว คาบได้ไหมตัวใหญ่มากเลย คาบไม่ได้ กินไปแล้วกัน คาบไม่ได้ค่ะ มันตัวใหญ่เกินไป แต่เมื่อกี้ลากกวางทีเวลอัพเลยค่ะ แถวนี้มีตัวอะไรให้ล่าอีกไหมนะ จริงๆเรามีภารกิจล่าจิ้งจอกอยู่นะคะ แต่โอ้โหเวล14เลยเหรอ ถ้าเราให้แฟนเราตีจะไหวอยู่ไหมนะ จิ้งจอกน่าจะตีค่อนข้างแรงแฟนเราอยู่ไหน เดี๋ยวสิ อยู่ดีๆก็มาเปิดเราเฉยเลย เอาก่อนทีหนึ่ง โอเค กัดจ้ะ กัด กัด เอ้ย วิ่งเร็วจัง วิ่งเร็วจัง สู้สู้ สู้สู้ เราต้องรอให้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตาย ที่รักสู้ๆ เร็ว ที่รัก ไม่ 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 อย่าฆ่าเราเจ้าหมา จิ้งจอก เจ้าจิ้งจอก เออ ไม่ นั่นแหละ จะตายแล้ว เอามัน เยี่ยมค่ะ กินเพื่อฮิวเลือด กินเพื่อฮิวเลือด คาบได้ไหม คาบไม่ได้อีกแล้วทุกคน ต้องคาบสัตว์ตัวเล็กๆให้เพื่อน ให้ไม่ใช่ให้เพื่อน ให้ลูกนะคะ นั่นไงสกัง โอเค เอาเลย มีตัวเดียวด้วย เอา สองที เอาก่อนสองที ตีเราสิ ตีเรา มา วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เกมนี้เน้นให้ในคู่ชีวิตเราตีดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้อึดขนาดนั้น ต้องรอเวลเยอะๆก่อนค่ะ ล่ามันแน่นอน โอเค ตัวนี้คาบไปให้ลูกนะ โอเค กลับบ้านไป โอ้ กดผิด กลับบ้านกัน ตาลายมา โอ้ไกลี <laughs> จะบ้าเหรอ เย้ ลูกเรากินไวมากเลยอะ เขาหิวแน่เลยอะ ขอโทษนะลูก เดี๋ยวไปหามาเพิ่ม <laughs> ข้างบนนั่นมีตัวอะไรด้วยค่ะ มันคือจิ้งจอกคุงแหละ แต่เขาจะมาลุมยำเราหรือเปล่าอ่ะ เอาไงดี เอาไหมคะ เอาเลย เอาสิ โอเค แฟนเรามาแล้วค่ะ จัดการเลย ฮ่าฮ่า เราก็วิ่งไปค่ะ ให้เขากัดให้ วิธีล่าเหยื่อแบบฝูง <laughs> จริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะ ตามสัตว์โลกอะ หมาป่าโดนจิ้งจอกลุมกัดเนี่ยนะ น่า เพลงมันมากค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ ได้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเราต้องกัดเขาไว้ก่อนทีนึง แล้วเขาถึงจะตามเรามา โอเค จ้ะ ตึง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  ขามาน ขามาน แฮ่แฮ่ หมานักล่า ตึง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  ตึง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  เรียบร้อยค่ะ เราขึ้นภูเขาไปดูดีกว่า เรายังสำรวจโลกไม่ครบเลย ไหนดูซิภูเขาจะมีอะไร จ้า เป็นไงบ้าง ภูเขา ฮึบ ถึงยอดแล้ว ถึงยอดเขาแล้วค่ะ โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ภูเขา ภูเขาจริงๆ <laughs> น่าจะต้องเวลสูงๆกว่านี้ค่ะ น่าจะเจอพวก กวาง ภูเขาเหรอ อาจจะใช่ค่ะ กวางที่แบบเขายาวๆอ่ะ เป็นกวางภูเขาอะค่ะ เอ้ย กวางภูเขา ค่ะ ใช่ ใช่ โอ้ <laughs> เดี๋ยว เราเดินอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ นี่มันชันเกือบจะ 45 องศาอยู่เลยนะ เผลอๆชันกว่าด้วยทุกคน ดูจากเส้นแนวนี้นะทุกคน แล้วหมาที่ยืนตรงๆอย่างนี้ได้นี่มัน โอ้ my gosh <laughs> shiba เป็นหมาแข็งแรง คือเราอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วค่ะ เรายังไม่เห็นพวก สัตว์ตัวเล็กๆเลย สัตว์ตัวเล็กๆอยู่ไหนอะสัตว์ตัวเล็กๆหายไปไหนหมด นี่ไงเจอกระรอกแล้ว กระรอกให้ลูกกินได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาเลยค่ะ เอาค่ะ สัตว์กระรอกตัวเล็กๆพวกนี้เขาวิ่งหนีเราอยู่แล้วค่ะ เอาโอ๊ย เมื่อกี้ตีโดนแฟนปะวะ ไม่โดนหรอก <laughs> ตัวนี้ไม่ให้นะ ข้าไปให้ลูก กลับบ้านค่ะ ว้าวเอาเลยขี้เกียจวิ่ง มาแล้วลูก กินให้อิ่ม เมื่อไหร่ลูกจะโตอะคะ อยากให้ลูกโตไวๆจังเลย โตไวๆนะ จะได้ออกมาล่าด้วยกัน <laughs> โตไวๆนะลูก เฮ้ย เหมือนลูกจะตัวใหญ่ขึ้นนะ ใช่ไหม หรือคิดไปเอง ไม่เป็นไร ไปหาให้ลูกกินเพิ่ม เดี๋ยวลูกก็ตัวใหญ่ขึ้นเอง นั่นไงคุณกระต่าย เจอแล้วคุณกระต่าย ข้าไปให้ลูกเลยค่ะ สวยค่ะ ข้าไปให้ลูก กินเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหามาเพิ่ม ข้างนอกมีกระต่ายเพียบเลย คุโระ stage 2โตแล้วคุโระ คุโระ คุโระโตแล้ว ไปด้วยกันไหมคุโระออกล่าเหยื่อกันคุโระ นี่ไงคุโระมาแล้วค่ะ ฟังเสียงก่อนค่ะ ตรงนั้นตัวอะไรอ่ะ กระต่ายค่ะกระต่าย ทุกคนจัดการมัน จัดการคุโระ คุโระอยู่ไหน อ้าวคุโระ เหลือแต่แม่แล้ว <laughs> คุโระอยู่ไหนลูก คุโระ คุโระมาจัดการก่อนสิ คุโระคุง คุโระเพิ่งวิ่งมา คุโระ ลูกช้ามาก ไม่เป็นไร เรามีกระต่ายตรงนู้นอีกค่ะ คุโระ คุโระ เอามัน เอาค่ะ คุโระ แม่อย่าเพิ่งแย่งคุโระตีสิ คุโระอยู่ไหน คุโระ คุโระคะ คุณลูก คุณลูกเราอยู่ไหนเหรอ คุณลูก คุณลูกมาตามมานี่มา คุณลูก คุณลูกเอามัน เออ นั่นแหละ คุโระสุดยอด เดี๋ยว นี่แม่นี่ แม่ คุโระตีบ้าง ลูกมากินอย่างเดียวเลย <laughs> ลูกขา ช่วยทำงานด้วย แย่งลูกกินด้วยเจริญ ฟังเสียงก่อน แถวนี้จะมีตัวอะไรอีก ตรงนู้นมี ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คาดว่าจะเก่งพอสมควรเหมือนกัน ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ลองวิ่งไปดูค่ะ น่าจะ แรคคูน พอได้ค่ะ จัดการเลยค่ะ แรคคูนอึดอยู่ค่ะ ลูกเราอยู่ไหนอีกแล้ว คุโร่ นั่นแหละค่ะ ลูกเราตีแล้ว เย้ ดีใจจังเลย ลูกได้ล่าเหยื่อแล้ว ลูกได้ล่าเหยื่อแล้ว ดีใจจังเลย เรียบร้อยค่ะ ล่า เป็นไงลูก ล่าเหยื่อครั้งแรก เป็นไง สนุกใช่ไหมล่ะ กินเยอะๆค่ะ จะได้โตไวๆ เดี๋ยวให้พ่อกินบ้าง เดี๋ยวพ่อตาย พ่อเลือดลดแล้ว วิ่งค่ะ วิ่งไปหาแถวนู้นค่ะ แถวนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ แถวนู้นน่ะ เราเจอจิ้งจอกอยู่ค่ะ มีกระรอกค่ะ รอลูกมาก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่า ลูกจะได้ช่วยตีด้วยค่ะ ฝึกลูก ลูกอยู่ไหน ลูก ลูกจ๋า ลูกมาแล้ว อันนั้นแม่หรือลูก ไม่รู้ มองไม่เห็น แม่หรือลูกอะทุกคน อันนี้ลูก ใช่ไหมลูกค่ะ แม่อยู่นี่แล้ว เห็นตัวนั้นไหมลูก ไปล่าเหยื่อกันลูก ตัวนั้นนะลูก เฮ้ย เฮ้ย น่ะ ลูกเห็นใช่ไหม พ่อจะเห่านะ เห่าห้อง ติดสถานะ กัดทีนึง ไม่โดนด้วย โอเค เอาเลย เอาเลย ลูกไม่ได้ตีแล้วเนี่ย ลูกอยู่ไหนอ่ะ แม่ มีแม่กับพ่อตีกันอยู่สองคน ลูกค่ะ ลูก ค่ะ จากที่สแกนมาค่ะ ตรงนั้นมีแค่ เอ๊ะ แครอทอะไรล่ะ กระต่ายอยู่ หลายตัว เป็นฝูงค่ะ ฝูงกระต่ายเราจะไปล่ากัน ไปเร็ว จัดการมันไปโกล่า จัดการไปโกล่าซะ เอื้อ เชื่อ สตัน
ピコピコピコ
มีแต่แม่ที่กัดค่ะ เมื่อไหร่ลูกจะกินล่าเหยื่อเองมั้ง อย่าให้มันหนีไปได้ ฆ่ามัน เป๊กโกเป๊กโกเป๊กโก ฆ่ามัน ฆ่ามัน อีกตัวนึงอยู่ไหนคะ นั่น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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน เปโกรา อือ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า กินเนื้อเปโกรา <laughs> งำ ลูก ทำอะไรบ้างสิลูก นั่นกระต่ายอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ จัดการ เอาเร็วลูก ลูก ลูก แม่ไปอย่างเดียวเลย <laughs> สงสัยเราต้องตีตัวที่อึดๆค่ะ ลูกจะได้ช่วยตีได้ นั่นไง เจอพอดีเลยหมูป่า มันจะตีแรงไหมอ่ะ ให้ลูกกินดีกว่า เราจะล่าหมูป่ากันทุกคน คลิปนี้จะปิดด้วยการที่ชิบะจะนำฝูงไปล่าหมูป่าแหละ จัดการทุกคน จัดการมัน เฮาก่อน อื้อ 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 หนีค่ะ หนี หนี ทุกคนจัดการเร็วทุกคน มันวิ่งเร็วมาก ทุกคน อย่า จัดการมัน คุณลูก คุณภรรยา จัดการมันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตาย ตอนนี้ชิวแล้วค่ะ รู้สึกว่าความเร็วหมูก็ไม่ได้เร็วกว่าเรา น่าจะเร็วพอๆกันค่ะ ถ้าเราไม่ติดต้นไม้เราก็ฆ่าได้ค่ะ ตาตา เรียบร้อยค่ะ จีจี้ค่ะ พอมีฝูงแล้วรู้สึกจะล่าง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ กินเลยลูก กินด้วย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวตายค่ะ คุโระ stage 3แล้ว คุโระตัวใหญ่ขึ้นเหรอลูก เฮ้ย ลูกตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ หรือคิดไปเอง ไม่ ลูกตัวใหญ่ขึ้นค่ะ ลูกตัวใหญ่ขึ้น เย้ ลูกตัวใหญ่ขึ้นแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ ชิบะจังอยากขอตัวไปเลี้ยงลูกต่อแล้ว กิ้วกิ้วกิ้ว <laughs> ใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดซับ ให้ชิบะและลูกๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีคนชอบให้เล่นเกมนี้อีก ชิบะก็จะมาเลี้ยงลูกให้ดูอีกค่ะ จะเป็นจ่าฝูงให้ได้เลย ฮ่าฮ่า ค่ะ แล้วเราวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย